สวัสดีครับบริษัท A.S.P. Controller System นะผมวันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control ควบคุมระบบแสงสว่างนะผมเป็นการเปิดปิดแสงสว่างอัตโนมัตินะครับ ตามชื่อตู้ก็จะเป็น Lighting Control System นะครับเป็นระบบควบคุมเปิดปิดแสงสว่างอัตโนมัติ ตู้นี้ออกแบบมาให้ทำงานได้แบบ สอง ระบบนะครับ ก็คือจะเป็นการทำงานด้วยระบบ TIMER ตั้งเวลานะครับโหมด auto จะเลือกได้ สอง ระบบ ก็คือ auto ด้วยระบบ TIMER แบบตั้งเวลาเปิดปิด นะครับผมแล้วก็ auto โหมดที่ สอง ก็คือจะเป็น photo switch หรือสวิตช์ แสงแดด ตัวนี้ก็คือตรวจจับความมืดของแสงนั่นเอง นะครับผมตัวนี้ก็คืออมี สอง ระบบให้เลือกในกรณี auto นะผมเราสามารถบิดมาที่ auto แล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ คำสั่งไหนออกไปสั่งงานเปิดไฟให้เรานั่นเอง แล้วก็ manual นะครับสามารถเปิดมาที่ manual ก็คือสามารถเปิดไฟได้เลยนะครับกรณีเราเดินมาที่ตู้เราอยากจะเปิดไฟทันทีหรือว่าต้องการ test ระบบอะไรพวกนี้ก็สามารถ manual ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการใช้งานอยู่ตำแหน่ง off นะครับผมประมาณนี้ ตู้นะครับจะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับกระจกฝาสองชั้นตัวนี้สามารถติดตั้งแบบ outdoor นะครับผมแล้วก็ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับผมด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระจกกันน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีหลอด power นะครับผมถ้าเรา on ไฟเข้ามาหรือมีการ on breaker ภายในตู้ขึ้นมาเนี่ย หลอด standby ที่จะติดอยู่ตลอดก็คือหลอด power ตัวนี้จะโชว์สถานะว่าตอนนี้เนี่ยมีไฟมาเลี้ยง ตู้ control พร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับหลอด on ตัวนี้ก็คือการทำงานที่ มีคำสั่งออกมาจากตัว auto ไม่ว่าจะเป็น timer หรือ photo หรือจะเป็น manual นะครับก็จะมีเมื่อเราทำการ บิด นะครับหรือคำสั่งออกมาปุ๊บ magnetic ทำงานหลอดตัวนี้จะโชว์คำว่า on ขึ้นมาเป็นสีขาว นะครับ ตัวนี้จะเป็น photo ที่เราจะ test ให้ลูกค้าดู photo ตัวนี้ถ้าเราอยู่ในโหมด photo ถ้ามันมืด นะครับผมมันก็จะติดให้เรา นะครับสั่งเปิดไฟให้เราอัตโนมัติตามความเข้มของแสงนั่นเอง ตัวนี้เลยเราจะต้องเอาไปติดตั้งที่รับ แสงแดดได้โดยตรงนะครับ ให้มันสามารถรับแสงได้โดยตรงเลยก็คือ อถ้าสมมุติว่าตู้เราติดตั้งแบบ outdoor นะครับติดตั้งที่เสาไฟเลยเนี่ยก็สามารถที่จะเอา ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มายึดเข้ากับตัวข้างตู้ตัวนี้ก็ได้ นะครับผมหรือตู้เราเนี่ยติดตั้งอยู่ภายในอาคาร เราก็สามารถเอาตัวต่อสายเนี่ยสามารถเอาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปติดนอกอาคาร ชายคาข้างนอกก็ได้นะครับกำแพงข้างนอกก็ได้นะครับผมสามารถทำได้สองรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับว่าตู้ของเราเนี่ยติดตั้ง ในพื้นที่ตรงไหนนั่นเองนะครับ ตู้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง ด้านหน้าตัวนี้เป็นกระจก นะครับเราสามารถเปิดมาได้หนึ่งฝาตัวนี้ก็จะเป็นฝาควบคุมที่อยู่ด้านในอีกฝาหนึ่งก็สามารถ manual ได้อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือบิดมาที่ manual ปุ๊บจะมีการจ่ายไฟออกไปตาม ที่เรา ต้องการเอาไปคุมนะครับจะเป็น LED ขนาด หนึ่งร้อยวัตต์จำนวนสิบหกดวงหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่ทำการ control เปิดออกไปได้ นะครับประมาณนี้ นี่นะผมประมาณนี้เลยแล้วก็ ตัวนี้ก็คือ ถ้าอยู่ใน auto เราก็สามารถบิดเลือกได้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดไปดูข้างในกันก่อน ข้างในตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น เบรกเกอร์ main นะครับเป็นเบรกเกอร์ main ตัวนี้ก็เป็น power เราจะดีไซน์ตามขนาดโหลดของลูกค้าให้ลูกค้าแจ้งขนาด หลอด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์หรือหลอด LED ต่างๆเนี่ยต้องการเอาไปคุม ขนาดหลอดกี่วัตต์จำนวนกี่ดวงทั้งหมด ครับเราก็จะดีไซน์ออกแบบตามสเปคของการใช้งานลูกค้านะครับเพื่อให้อ่ามันป้องกันและ safety ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายไฟเบรกขนาดเบรกเกอร์แล้วก็ขนาด magnetic เนี่ยต้องออกดีไซน์ออกแบบมาให้ตรงกับ กระแสของ โหลดลูกค้ารวมทั้งหมดนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ control ป้องกันการ short circuit ภายในวงจรในตู้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ magnetic ตัวนี้รับโหลดนะครับรับโหลดตามสเปคโหลดของลูกค้า timer ตัวนี้เป็น timer analog ก็คือเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะทำงานแบบซ้ำทุกวันเลยเหมือนนาฬิกาปลุกของเราก็คือทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือจะสามารถตั้งได้เปิดปิด ตามเวลาที่เรากำหนด เราก็ตั้งเอาไว้ที่ หกโมงเย็นให้เปิดนะครับแล้วก็ไปปิดที่หกโมงเช้านะครับ เวลาปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ backup นะครับต่อให้เราดับไฟนะครับเราปิดไฟไปปุ๊บ timer ยังเดินเวลาให้เรา นะครับไม่ต้องมาเช่นสมมติไฟดับเนี่ยไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ดับไปสักสองสามชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีแบตเตอรี่ backup เราจะต้องมาตั้งเวลาใหม่ทำให้เวลามันเพี้ยนไปแต่ตัวนี้ ต่อให้ไฟดับ เวลายังเดินอยู่นะครับเวลายังเดินอยู่ได้ปกติเลยอยู่ได้เป็นเดือน นะครับไฟดับเป็นเดือนก็ได้นะผมหรือถอดตู้ไปเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนกว่าจะไปใส่เนี่ยเวลาก็ไม่ต้องมาตั้ง เวลามันก็จะหมุนตาม เวลาณปัจจุบันเลย เพราะว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่ backup ให้ นะครับ เมื่อเรา on เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นเป็น power นะครับไฟก็จะวิ่งจากตัวการไฟฟ้าเนี่ย input วิ่งขึ้นมาเข้าที่ตัวเบรกเกอร์แล้วก็ไปจ่ายให้กับโหลด นะครับด้านล่างตัวนี้ input line neutral ground เข้าให้ตรง line มีไฟนะผม neutral แล้วก็ ground output ต่อไปที่ lighting ก็คือชุดที่เราจะต้องเอาไปต่อหลอดไฟ ก็เดินไปนะผมเดินไปต่อกับหลอดไฟที่ลูกค้าต้องการเนี่ยก็จะติดตามเวลาที่เรากำหนดไฟก็จะวิ่งออกมาจากตรงนี้ นะผม output ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับการเอา photo switch มาเข้าก็คือจะเป็นชุดนี้ที่เราต่อสายมาเมื่อสักครู่นี้นะผมประมาณนี้ ครับ เราจะดึงไป ตู้เราติดตั้งอยู่ภายในอาคารก็ได้นะครับเราอยากจะดึงสัญญาณไอตัว photo switch ไปนอกอาคารไปติดชายคาหรืออะไรพวกนี้ที่มันรับแสงได้ก็สามารถเดินสายออกไปได้เลยนะครับส่วนการ wiring เก็บสายลงรางต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานของบริษัท เอส พี ระบบกาวลิงก์ลง ลงโครงลงกาวทั้งหมดฝาตู้มีกาวถึงนะครับตามมาตรฐาน ตามมาตรฐานแล้วก็ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมระบบตัวนี้เพราะนั้นระบบกาวต่างๆต้องมีนะครับเน้นความปลอดภัยเพราะตู้เรามันเป็นตู้เหล็กถ้ามีรั่วมีดูดมีอะไรแล้วแต่เนี่ย รั่วลงมาเนี่ยตู้เรามันเป็นเหล็กเนี่ยถ้าเกิดคนมาจับถ้าไม่มีกาวก็จะเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีระบบกาวความปลอดภัยนะครับตัวรางตัวนี้ก็จะทำเป็นการเก็บสายลงรางเพื่อง่ายในการแก้ไขวงจรหรือเพิ่มเติมวงจรภายหลังนะครับผม ตู้นี้ก็ประมาณนี้ นะครับฟังก์ชันการทำงาน manual เปิดปุ๊บ อ่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้ on control ขึ้นก็จะไม่ทำงานนะครับเรา on control ตัวนี้ขึ้นปุ๊บหลอดไฟหน้าตู้จะขึ้น นะครับ power สีแดงตัวนี้ขึ้นมาเราก็สามารถ manual ได้ พอเปิด manual ปุ๊บถ้าเรามี test lamp นะครับผมหรือเรามีการต่อโหลดใช้งานเนี่ยไฟก็จะวิ่งออกมาตรงนี้แล้ว สังเกตนะผมไฟก็จะวิ่งออกมาตรงนี้ นี่นะครับคือการ manual ที่หน้าตู้ นะครับการใช้งานแบบ manual ส่วนถ้าเป็น auto เราบิดไปที่ auto เลยคำสั่งที่เราจะเลือกนะตอนนี้เราจะเลือกมาเป็น timer ก่อน เราจะเลือกมาเป็น timer ตัวนี้ นะครับ เมื่อเราเลือกมาเป็น timer เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา test ตัวนี้กัน ก็คือเราก็จะมาหมุนตัว timer ตัวนี้ เช่นนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าสมมติว่าเวลาของเราเนี่ยมันเดินไป เดี๋ยวเราซูมเข้าไป ตอนนี้เนี่ยที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ เอ่อสิบแปดนาฬิกาที่ให้มันทำงานนะครับเรา diff ลงไป นะผม diff ลงไปจนถึงหกโมงเช้า สังเกตตัวนี้ เมื่อเวลามันเดินมันก็จะหมุนแบบนี้ หมุนไปเรื่อยๆนะผม หมุนไปเรื่อยๆสังเกตตัว output ตัวนี้ ถ้าสมมติมันเดินไปถึงหกโมงเย็นสิบแปดนาฬิกาตัวนี้เนี่ยดูตัวนี้เป็นหลักนะผมตัวนี้ก็จะชี้มาตัวที่เริ่มทำงาน อ่านี่ครับพอมันไปถึงสิบแปดนาฬิกา นะครับเข็ม นี่นะผมก็คือถ้าเรา diff แบบนี้เนี่ย อ่านี่นะผมพอมันไปถึงสิบแปดนาฬิกามันก็จะเริ่มทำงาน พอทำงานก็ไฟก็จะติดให้เราแบบนี้เป็นโหมดของ auto นะครับผมด้วยระบบ timer ตั้งเวลาเปิดปิดแบบนี้ แล้วเวลามันก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปจนถึงหกโมงเช้า ครับไปถึงหกโมงเช้าเลย อ่า นี่นะผมพอถึงหกโมงเช้าเนี่ยเรามาดูว่าตัวนี้เรา diff เอาไว้ อ่าถ้าเกิดมันเกินเราก็ปรับลงมา หนึ่งขีด นะพอมันถึงหกโมงเช้าปุ๊บพอมันเลยปุ๊บมันก็จะดับไฟให้เรา ประมาณนี้ ตัวการ diff diff ตัวนี้เนี่ยชั่วโมงหนึ่งมันจะมีสี่ขีดให้ diff นะผมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยภายในหนึ่งช่องชั่วโมงเนี่ยมันจะมีสี่ขีด ขีดละสิบห้านาที เพราะฉะนั้นเนี่ยการ diff ตัวนี้ก็ diff ให้ตรง นะครับผมถ้า diff ไม่ตรงมันก็จะ delay ไปเป็นสิบห้านาทีเลย นะครับผมมาดูใหม่ เมื่อเราหมุนไปเรื่อยๆ ถ้ามันตรงกับสิบแปดปุ๊บ เดี๋ยวพอมันถึงสิบแปดมันก็จะสั่ง on สังเกตตัวนี้นะครับ พอมันไปถึงสิบแปดปุ๊บ อ่ามันก็จะเริ่มเปิดให้เรา สั่งเปิดไฟให้เราแล้วประมาณนี้ แค่นี้เองในในเรื่องของตัว TIMER ตั้งเวลา นะครับผม TIMER ตัวนี้ยังสามารถที่จะ หยุดการใช้งานได้นะผมก็คืออยากจะ off ไม่ให้ TIMER ทำงานก็สามารถทำได้มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเลือกขึ้นข้างบนเป็น off เวลานะครับต่อให้มันถึงเวลาก็จะไม่ทำงานให้เรา นะครับถ้าเป็นการใช้งานปกติต้องอยู่ที่ auto หรือเราอยากจะสั่งผ่าน บายพาสไปเลย นะครับพายบายพาสไปเลยก็ได้นะผมไม่ต้องมาหมุนอย่างนี้ เป็นการบายพาสแบบยิงตรงเลยก็ได้นะผม เราก็ ตั้งได้นะครับ มีโหมดให้เลือก แต่ว่าการใช้งานของเราจะอยู่ที่ auto อยู่ตลอด เพราะฉะนั้น การทำงานเนี่ยก็จะประมาณนี้ในเรื่องของตัวการสั่งงานด้วย auto ด้วย timer คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู photo กันบ้าง photo ก็แค่ บิดเลือก สมมติเราตั้งเวลาตัวนี้เอาไว้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ครอบเอาไว้เลย เราอยากจะใช้โหมดของแสงสว่างดูบ้าง เราก็อยู่ตำตำแหน่งของ auto อยู่แล้วก็แค่บิดตัวนี้เลือกมาเป็น photo คำสั่ง timer ต่อให้มันถึงเวลามันก็ไม่เกี่ยวแล้วนะผม เพราะว่ามันจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ นะครับแสงมาเป็นตัวสั่งงานแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องรอให้มืดเท่านั้นนะครับ แสงน้อยนะครับ ถึงตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันถึงจะสั่งงานให้เปิดไฟให้เรา เพราะฉะนั้นเขาจะมีตัว test ให้เรา นะตัว test ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นถุงดำตัวนี้ เขาจะมีถุงดำมาให้เราตัวนี้ เพื่อทำการ test ครอบเข้าไป เมื่อเราติดตั้งเสร็จเราก็ต้องมีการ test เขาก็จะให้ตัวนี้มา พอเราครอบปุ๊บ นะครับ ไฟ มันก็ติดให้เรานะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะรับแสงได้มันมืด มันก็จะสั่งเปิดไฟให้เรา ถ้าเกิดมันรับแสงได้ก็จะสั่งปิดไฟให้เราแบบนี้ นะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ทั้ง timer แล้วก็ photo เลยว่าเราอยากจะใช้แบบไหน นะผมมันมีข้อดีของมันอยู่ทุกอย่าง นะครับ หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนอะไรวันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เรานะผมเราอยากจะฟ้าครึ้มนะครับฟ้าครึ้มหน่อยก็คือให้ไฟมันติดให้เรา เช่นไฟรั้วไฟถนน ไฟทางเดินต่างๆ เนี่ย ถ้าเรารอเวลาเปิดเนี่ย มันก็อาจจะต้องให้ตรงเวลาทุกๆครั้งไป แต่ถ้าเรา สมมติว่าฟ้าครึ้มหน้าหน้าฝนอะไรเนี้ยฟ้าครึ้มเนี่ย นะครับ เช่นเป็นไฟถนนอะไรแบบนี้นะถ้าฟ้าครึ้มนิดนึงอยากให้ไฟมันเปิด เราก็สามารถทำได้ ก็บิดไปที่ photo เลย มันก็ทำงานตามแสงให้เรา นะครับประมาณนี้ ก็โอเคนะครับ ในเรื่องของตู้ควบคุมระบบเปิดปิดแสงสว่างอัตโนมัติ สอง ระบบ สามฟังก์ชันนะครับสองระบบ auto แล้วก็ มี manual ให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ เรา ออกแบบดีไซน์นะครับตามสเปคความต้องการโหลด นะครับในการคุมของลูกค้าเนี่ยแจ้งเข้ามาได้เลยว่าอยากได้โหลด ขนาด คุมหลอดขนาดกี่วัตต์กี่ดวงนะครับเป็นสปอตไลท์หรือว่าไฟ LED ต่างๆเนี่ยแจ้งเราเข้ามาได้นะครับจะเป็นกี่โซนก็ได้นะครับเราสามารถออกแบบดีไซน์ได้สมมติว่ามีหลายโซนอยากจะเปิดสวิตช์ตัวนี้มีหลายจุดเลยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือจะคุมสปอตไลท์หลายๆดวง ตู้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมเป็นไฟสามเฟสอะไรพวกนี้ก็มีด้วยนะครับ โอเควันนี้มารีวิวแนะนำเพียงเท่านี้นะครับถ้าสนใจยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตัวคลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะครับที่อยู่เว็บไซต์เว็บเพจต่างๆนะครับผมตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของบริษัท นะครับวันเดือนปีที่ผลิตตู้นะครับรหัสตู้ตรงนี้ชื่อตู้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้สามารถ ดูในช่อง YouTube ก็ด้านล่างจะมีข้อมูล บอกเอาไว้หมดเลยนะครับฟังก์ชันการทำงานแล้วก็ ที่อยู่ติดต่อนะครับ เบอร์โทรเว็บไซต์เว็บเพจช่อง YouTube อะไรพวกนี้สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับผมถ้าใครชมคลิปวิดีโอของอ่า YouTube อยู่ก็สามารถกดติดตาม นะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปเราจะมีลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเราจะมีตู้หลายๆฟังก์ชันนะครับผมเอามาลงอยู่ตลอด ถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผมแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ